แก้วนี้แก้วนี้ ว่าไงจ๊ะ
มีคนบอกให้เขามาหาที่รัก
ใคร
ทุกคนในไลฟ์
ถ้าทุกคนในไลฟ์ไม่บอกที่รักก็จะไม่มาหรอคะ
มาเพราะว่าเขาก็คิดถึงที่รัก
เมื่อกี้เขาไปหางานให้ที่รักมาอีกแล้วนะ
อะไรอีก
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ฟิล์มใช่ไหมเคยเห็นป่ะ
อือหือ
เคยเห็นป่ะ ไฮคูอ่ะไม่เคยเห็นเหรอ
เคย เคย
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาเดี๋ยวเขาจะให้ที่รักมาถ่ายคลิปกับเขาที่จะได้ค่าขนมเห็นไหม
โอเค
มีเปอร์เซ็นต์ให้ผู้จัดการคนนี้ไหมผู้จัดการที่แสนดีอ่ะ Money money
ที่รักอยากได้เท่าไหร่ที่รักก็เอาไปเลย
I need money
เพื่อนหนูเฮียให้ได้เสมอ
อือหือ อ่านข้อความที่พี่ส่งไปยัง
หนูอยากได้เท่าไหร่หนูก็เอาไปเลยเฮียให้
ที่รักอ่านยัง
เห็นแล้ว
แล้วโอเคไหมกับที่พี่พิมพ์ไปสมเหตุสมผลไหม
เห็นแล้ว แต่ว่ายัง ไม่ได้แบบ มันไม่เยอะไปใช่ปะ
สำหรับพี่พี่ว่าไม่เยอะไปเพราะว่าถ้าเขาไม่เอาตอนเนี้ย อีกแป๊บหนึ่งมันจะแพงกว่านี้ อืม
หรอ
ไม่เยอะใช่ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้ถือว่าถูกเป็นขี้เลยพี่จะบอกให้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาถ้าตัวเองจะถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ ถ้าจ้างลูกน้องพี่มาถ่ายเนี่ยก็หลายพันแล้วนะครับค่าตากล้องค่าตัดต่อ สุดท้ายแทบจะไม่เหลือนี่โดนภาษีอีกนะครับผม ราคานี้แหละ
เขาอาจจะเป็นคลิปแค่แบบ ที่เขาลงปกติอะไรเงี้ย
ก็
ถ่ายหน้าตัวเองเฉย
ถ้าเกิดนั่นแหละนั่นแหละนั่นก็เท่ากับว่าหนูก็ต้องให้ค่าแรงตัวเองในการถ่ายในการตัด แต่สำหรับบางคนน่ะเขาตัดเองไม่เป็นในโลกนี้มันมีนะคนที่ถ่ายเองไม่เป็นแล้วก็ตัดเองไม่ได้ ต้องไปจ้างคนอื่นเขาตัดคลิปเนี่ยมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลักพันอยู่แล้ว ใช่ เขาโค้ดมาให้แล้วอันนี้ราคาแบบ เด็ก เด็กเข้าใหม่ในวงการ รีบจ้างนะก่อนจะราคาหลักแสน บอกเอเจนซี่นะตอนนี้ยังหลักพันอยู่นะก่อนหลักแสนนะรีบมา เมื่อกี้กำลังคุยอยู่ว่านี่ เดี๋ยวจะแถมของแถมของฟิล์มไฮคูให้ใครไปติดฟิล์มนะ เมื่อกี้ผู้บริหารฟิล์มเขาโทรมา คุยกับพี่ไปตั้ง15 นาที แล้วเขาก็เปิดไลฟ์อยู่ด้วย ก็คุยอยู่หน้าไมค์
อ๋อ
ใช่
มีคนบอกว่าเขากับที่รักหน้าตาคล้ายกันนะเอาจริง
ก็พี่ก็บอกแล้วไง เรามันเนื้อคู่ เมื่อคืนผีเมืองกาญอะเล่าปุ๊บหายปั๊บจริงช่องบินครับ ซื้อที่ไหนแถมครับแก้วแถม
หยุดเล่าเลย อย่าเล่าต่อ เดี๋ยวบินอีก
วันนี้ที่รักกับเขาจะไปดูหนังผีกันยังไม่ได้บอกป้าตุลเลย
บอกสิก็บอกเจ๊กโจ๊กสิ
เออใช่เดี๋ยวเขาไลน์ไปบอกก่อนคือต้องฟ้องทุกคนแบบนี้นะครับใครก็ตามที่ติดตามเจ๊กโจ๊กป้าตุลนะครับช่วยไปกดดันมันนะครับ คือตั้งแต่รู้จักเจ๊กโจ๊กมานะครับ เจ๊กโจ๊กเป็นคนไม่ชอบดูหนัง ไม่ชอบดูละคร ไม่ชอบเสียเวลากับการดูหนังนะครับเพราะฉะนั้นป้าตุลจะไม่เคยได้เข้าไปดูหนังในโรงหนังเลย แล้ววันนี้มันมีหนังผีที่น้องเนปจูนอยากดูครับก็เลยชวนพี่ แล้วก็เพื่อนเนปจูนอีกคนนึงเจ้าเฟรม ก็อยากดูด้วย ก็เลยให้ชวนป้าตุลกับเจ๊กโจ๊กปรากฏว่าป้าตุลก็บอกว่าเจ๊กโจ๊กไม่ไปหรอก พี่ก็เลยบอกป้าตุลว่า ให้มันเข้าไปหลับในโรงหนังเพื่อเมียสักชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ไง น้องเนปก็เลยออกไอเดียว่าถ้าเขาไม่ได้อยากเข้าไปในโรงก็ให้เขานั่งรออยู่บ้านเราสิ อย่างน้อยก็ให้เมียได้ดูหนังนานๆจะมีเพื่อนไปดูด้วยกันหลายๆคนนี้ เนี่ยไปกดดันเลยถ้าไอ้โจ๊กไลฟ์เข้าไปเลยเข้าไปลุยเลย หนังผีเรื่องสุสานคนเป็นใช่ไหมคะ
ใช่
เจ็บของที่รักมาแล้วถุงเริ่มเลย ที่รักสั่งอะไรไปอ่ะ
ชุดว่ายน้ำไหม
โอ้วันนี้เขาก็ได้เห็นคน fitting แล้วดิ เหรอ fitting ให้เขาดูด้วยใช่ไหม
ค่อยค่อย
สบายตัว มันทำไมมันเยอะมากมายขนาดนี้มันกี่ชุดนี่
ก็ชุดว่ายน้ำสามอัน
อ๋อมีแค่3ชุดจ้ะ สบายแล้ว เดี๋ยวพี่จะนั่งไขว่ห้างดูเลยนะ หมุนตัวหมุนตัว นั่งนี่นั่ง หมุนหมุนหมุน ก้มหน่อยก้มหน่อย เดินเดินมาทางนี้
แม่ดูอยู่นะ
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ สวยสวย ไปเปลี่ยนชุดชุดต่อไป โอ้
อ๋อจะปิวก็ตอนนี้แหละ
บ้าตอนนั้นใครเขาจะมาไลฟ์ให้คนอื่นดู อ้าวมีคนพิมพ์บอกป้าตือเข้าสิงวันที่6วันอังคารป้าตือจะมาถ่ายรายการที่บ้านฉันนะ ทุกคน
ที่รักวันจันทร์เขาไม่มีเรียนแล้ว
เดี๋ยวเขาดูว่าวันจันทร์เขามีงานเปล่า
มันเป็นวันหยุด วันจันทร์
โอเค วันจันทร์เขาก็ไม่มีงานเขามีงานวันที่6แล้วเราก็มีงานด้วยกันวันที่9
วันที่6เขาไปเรียน
ใช่เขาก็เลยให้ป้าตือมาถ่ายวันที่6นั่นแหละเขาพยายามเลือกงานวันที่ที่รักไม่อยู่ไง ที่รักจะได้ไม่ต้องคิดถึงเขา
แล้ววันอาทิตย์เราจะไปทัวร์ไหม
ได้ไปได้สิไปได้ ไปได้ วันอาทิตย์เดี๋ยวฉันจะไปจองห้องคาราโอเกะก่อน โอ้เอ เจ็บ หนวดเริ่มคมเข้มแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหพี่ผมน่าจะเจ็บไปถึงทะเลอ่ะ
ยังไม่หายเจ็บอีกเหรอ
ใช่
ขอโทษนะที่วันนั้นเตะอะ
เขาอุตส่าห์จะไม่บอก FC นะ เนปจูน
ที่เราโยนโทรศัพท์ใส่จมูกเขาอะ
เนปจูนเรียนมวยไทยมาครับเขาจระเข้ฟาดหางที่คอเฮีย แล้วจะเห็นเนี่ยตรงนี้เป็นเลือดเพราะว่าเล็บของเล็บเท้าของเนปจูนมาข่วนตรงหัวไหล่ เขาโหดมาก เขาโหดกับเฮียมาก
แต่ที่รักบอกกูจะไปนวด
โอ้โหไม่ไหวไม่ทันแล้วแหละที่รัก พี่นิดออกไปรับที่รักแล้วมั้ง
จริงปะ
ดีแล้วพี่นิดเขารอได้เขาไม่ชอบแบบ ขับรถติดติด พี่นิดอ่ะเขาเป็นสายจอด เขาชอบไปถึงก่อนเวลาแล้วเขาก็ไปเดินหาข้าวกินซื้อกาแฟ ชิลของเขา ไม่ต้องห่วงแต่ไอเสื้อลายสีส้มที่สั่งให้ที่รักไปยังไม่มาเลยวันนี้มาไหม
แค่นี้เราก็ใส่ไม่พอแล้วมั้งเรามีสามอันแล้วนะ
ก็เผื่อไว้ก่อนไม่ได้ไปครั้งสุดท้ายนี่ วันนี้ผมได้ power bank ใหม่มา2อันนะทุกคนอันนี้น่ารักมาก แต่ไม่รู้ว่าห่วยเปล่า
The Stone The Stone พระแท้คนเก๊
ผมจะ ขออนุญาตไปหยิบ power bank มาอวดได้ไหม แต่ว่าจะบอกถึงความ ข้อเสียของมัน เผื่อจะได้เป็น อุทาหรณ์ให้น้องๆ
อ้าวแล้วซิปบิดหายไปไหนหมดอะตัวรองเท้า รองเท้ามันอะ
มันคืออันนี้ครับทุกคน
ซิปบิดหายไปไหนหมด
กูดูรีวิวแม่งโคตรเท่เลย power bank เว้ยกดปุ่ม ปลดสลักได้ปลดสลัก แล้วก็เอาถ่านออกมาอย่างนี้นี่เราก็พกถ่านอย่างนี้ เสียบเข้าไปก็เป็น power bank
อุ้ยสวัสดีค่ะน้องบุญเส้น
ชาร์จเนี่ย แล้วมันมีกระสุนด้วยเหมือนกระสุนปืนแบบนี้เป็นกระสุนอยู่ในกล่องแบบเนี้ย ตอนแรกกูก็เห็นเว้ยโอ้โหแม่งโคตรเท่เลย แต่กูลืมไปว่าปกติเวลาเราชาร์จ power bank เนี่ย เราก็จะเสียบปึ๊กแล้วทิ้งไว้ข้ามคืนใช่ไหม แล้วมันก็จะ เต็มเองถูกป่ะเพราะมึงไปนอน 6-7 ชั่วโมงมันก็จะเต็ม ไอเชียนี่พอมันเต็ม5ชั่วโมงมึงต้องมาถอดอีก5ชั่วโมงกลับมามึงต้องมาชาร์จอีกก้อนอีก5ชั่วโมงมึงต้องกลับมาชาร์จอีกก้อน ไอ้ศาสตร์ไม่ต้องนอนเลยอย่างงี้ คือแม่งกูว่าแม่งดีแต่ฟังก์ชัน แต่ตอนนี้กูกำลังทดสอบว่า ไอ้ก้อนหนึ่งของแม่งอะ ชาร์จได้กี่รอบน่าจะรอบครึ่งเห็นมันโม้ไว้นะ แต่ตรงเนี้ยไฟชาร์จเนี่ยแม่งไม่ค่อยดี แบตกูหมดพอกูเสียบแม่งบอกแบตกูเต็ม ก็ไม่รู้นะแต่คนที่ชอบดีไซน์ก็ ไปลองซื้อดูกูว่ามันเท่ดี ไอ้ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จได้ แล้วกูไปรีวิวให้มันทำไมเนี่ย นะครับแต่คือปัญหาของแม่ก็คือ มึงต้องมานั่งรอชาร์จทีละก้อนทีละก้อนแต่ถ้ามันมี เขาเรียกอะไรนะกลักชาร์จเสียบเข้าไปทีเดียว4ก้อนเงี้ยอันนั้นคือสวรรค์ อันนั้นคือสวรรค์ กูกำลังตามหาใน TikTok อยู่ว่ามีขายหรือเปล่า แต่ถ้ามี
คือเขาซื้อ power bank แบบหลายอันอะเกินอะทุกคนแบบเกินไปโทรศัพท์มีอยู่แค่สองเครื่อง
จริงๆเขาใช้เครื่องเดียว
ตอนนี้มี power bank เยอะกว่าโทรศัพท์
ที่รัก e-loop 30,000เลยเฮีย ใช้ 3-4 วันสบาย นั่นแหละเขาสั่งอันนี้มาให้ที่รักด้วย คุณเอฟจูไม่มีขาตั้ง นี่เอาไปเลยเขาซื้อมาให้อันหนึ่งของที่รักเขาแปะสติ๊กเกอร์ไว้ให้แล้วด้วย
ขอบคุณค่ะ
สติ๊กเกอร์หัวใจนะ อะไร
เปล่านะ แล้วไปดูตอนกี่โมงอะ
ผม อะไรครับ
เราไปดูหนังตอนกี่โมง
เดี๋ยวถามไอ้โจ๊กไอ้ตูนก่อน เขาคิดถึงที่รักทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ
เป็นไงคะทุกคนแฟนหนูน่ารักไหม
วันนี้ตื่นเช้ามานะ เนปจูนโทรมา รู้ไหมเฮียทำอะไรอยู่เฮียกำลังสั่งชุดนอนให้เนปจูนกับไทก้าแบบเหมือนกันชุดคู่ พวกกูจะไปดูหนังไอ้ตุนก็อยากดูมันเป็นหนังผีมึงพามันมาดูไหมถ้ามึงขี้เกียจดูมึงนั่งรอที่บ้านกูไหม พูดไปแบบนั้นมันจะงอนหรือเปล่า ที่รักไอหมาตัวเนี้ย
ยังไม่เลิกเรียน
ไอหมาตัวนี้มันถ้าจะเอาต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะ
เขาอยากได้สีแบบนี้แต่ว่า ตัวนี้มันดูหน้าใหญ่ๆไปปะ
มันมีเป็นคลิปเลย เดี๋ยวเปิดคลิปไปดูไหม
มันมีตัวหนึ่งที่เขาที่มันจะมีสีหนึ่งที่เขาบอกอะร้านนั้นน่ะที่รัก
แป๊บหนึ่ง นี่ โอ้แต่ได้ยินเสียงแม่งร้องงี้แม่งเริ่มหลอนแล้วว่ะ ว่าหมาพี่แต่ตัวไม่เคยมีตัวไหนเห่าเลย
มัน อาจจะเป็นบางตัวหรือเปล่า
มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ให้ทายกี่บาท
แต่มันไม่น่ารักเหมือนร้านนั้นอะ
เออเป็นไปได้ให้ทายกี่บาท
กี่บาท
ที่รักบอกว่าตัวเองยังไม่ถูกใจเขาค่อนข้างโล่งใจ ให้ทายกี่บาท
กี่บาท
ให้ทาย หมาอายุ55วัน
ไม่รู้
ประมาณ
ถึงแสนไหม
อ้าวให้ทายจะมาถามยังไงนี้
50,000
ผิด แพงกว่านั้นแพงกว่านั้น
เท่าไหร่ จริงเหรอ
เท่าไหร่
70,000 70,000
ผิดแพงกว่านั้น
เราเลี้ยงตัวเองกันเถอะเราไม่ต้องเลี้ยงหรอกหมา
เท่าไหร่
120,000
ถูกต้องครับ ผมนี่อึ้งกิมกี่เลย แซนซอง แซนซอง
เขาไม่อยากได้แล้ว
ตอนแรกพี่ลุ้นมากเลยถ้าแบบเปิดโชว์รูปมาแล้วที่รักบอกว่า ตัวเองน่ารักมากเขาอยากได้ เขาคงจะมีอากับกริยาอีกแบบแต่เมื่อกี้พอตัวเองบอก ตัวเองเขาว่าหน้ามันใหญ่ๆเขารู้สึกแบบ
มันไม่น่ารักเหมือนร้านนั้นที่เราดูอ่ะ
แล้วก็ต้องรอหมาพวกนี้มันนำเข้า
เราต้องแบบทักไปถามร้านเขาก่อนหรือเปล่าถ้าเราจะซื้อ
ใช่เนี่ยพี่ก็ทักไปเนี่ยแหละถามไป ร้านเดียวร้านแรก
ร้านที่เราดูกันอะที่รุ่นน้องที่รักก็ซื้อร้านนั้นที่ที่รักบอก
ร้านไหนครับ
ที่เราเปิดดูกันอะที่เขาเอาให้ที่รักดูอะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้ค่อยมาดู เพราะว่าสั่งวันนี้มันไม่ได้วันนี้หรอกค่ะอีกนาน เพราะว่าบางที มันขายหมดไปแล้ว พังบ้านไหมเหรอครับคือเราวางแผนไว้แล้วว่าถ้าเลี้ยงเนี่ย ก็จะให้มันอยู่โซน เป็นหลักมันนะ ห้องครัวกับห้องไอโจอะให้มันวิ่งอยู่ในนั้นเป็นที่ของมัน แล้วก็ออกไปเดินสนามหญ้าอะไรอย่างนี้
ดัชชุนค่ะ
มีคนบอกเยอรมันเชฟเฟิร์ดสุดกว่า ถึงมันจะเคยกัดเฮียก็ตาม
หนูอยากเลี้ยงดาเมเชียน
ดันเมเชียนโอ้โหตัวใหญ่ไปบ้านพังอันนั้นของแท้ อะไรอ่ะ
แต่มันจะมีอีกพันหนึ่งที่หูมันจะยาวๆตัวเล็กๆอ่ะ อันนั้นก็น่ารัก
ตัวไหน
ใช่โกลเด้นก็น่ารักแต่ว่า
คืออยากได้หมาเล็กอ่ะไม่อยากได้หมา
แต่มันตัวใหญ่
เพราะหมาใหญ่ต้องพามันไปวิ่งเยอะอ่ะ เดี๋ยวแม่งมาแบบไอเจขอบอีก ปวดประสาท ปอมไม่เอาครับผมเคยเลี้ยงแล้วปอม ปอมหน้าสั้นหน้าหมีเลี้ยงมาแม่งหน้ายาวเป็นประจวดเลย เหมือนในเนี่ยเหมือนในตัวชื่ออะไรบูเหรอใช่ไหม บูไอปอมปอมหน้าหมีอ่ะผมก็อยากได้มากโอ้โหซื้อมาตอนเด็กๆส่งเข้าโรงเรียนดัดสันดาน เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นปอมหน้าประจวดหน้ายาว
มันคือพันธุ์อะไรอะที่มันหูยาวๆที่มีนิทาเลี้ยงอะ
กูอยากจะรั่ว
ที่หูยาวๆอะตัวเล็กๆมันชื่อพันธุ์อะไรคะช่วยหาหน่อย